สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ MazdaPlus นะครับ วันนี้พบกับการรีวิว cx30 Model Year 2022 วันนี้รีวิว 3 รุ่นเลย เอามา 3 คัน 3 รุ่น แต่ว่าเป็นสีเดียวกันนะครับ ตัวใกล้เราตัวนี้ คันนี้จะเป็นรุ่น SP ซึ่งเป็นตัวท็อป ราคา 1,199,000 ถัดมา คันนี้จะเป็นรุ่น S นะครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อป คันนี้ราคา 1,099,000 บาท แล้วก็คันสุดท้ายจอดหลังสุด คันนี้จะเป็นรุ่น C นะครับ ราคาค่าตัวราคาค่าตัว 989,000 บาท วันนี้นำมารีวิวให้เพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจหรือกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว cx30 ครบทั้ง 3 รุ่น เลือกมาเป็นสีเดียวกันทั้งหมดคือสีเทา Machine Grey จอดเรียงกัน 3 คันเลย ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว cx30 เนี่ย สีของเขาจะมีทั้งหมดประมาณ 7 สีนะครับ ตัว cx30 สีตัวถังจะมีทั้งหมด 7 สีนะครับ แต่ผมจะขึ้นชาร์ตไปให้ดูว่ามีสีอะไรบ้าง มันจะมีสีเพิ่มเงินอยู่ 3 สีหลักๆกันนะครับ ก็คือจะเป็นสีแดง Solid Crystal สีเทา Machine Grey คือสีนี้ แล้วก็สีขาวมุกที่เพิ่มตังค์ที่เหลือจะไม่เพิ่มเงินนะครับ แต่ผมขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ดูด้วยว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนั้นอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ของผมด้วย ฝากเป็นกำลังใจกับผม แล้วมาดูกันว่า cx30 3 รุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง รุ่นไหนน่าเล่น รุ่นไหนน่าสนใจ รุ่นไหนคุ้มค่ากับการซื้อ คุ้มค่ากับการจ่ายมากที่สุด เลือกให้เหมาะกับตัวคุณที่สุด เดี๋ยวรับชมคลิปกัน ไปครับ เราจะเริ่มต้นกันที่รุ่น C ก่อนนะครับ รุ่นซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 989,000 บาท ต้องบอกก่อนว่าตัว cx30 ทั้ง 3 รุ่นนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 เหมือนกันทุกรุ่นนะฮะ เครื่องยนต์ 2,165 แรงม้า 213 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด ความจุถังน้ำมัน 51 ลิตร เหมือนกันทั้ง 3 รุ่น มันจะมีความต่างนะครับ คือถ้าเกิดมองไป 3 รุ่นเนี้ย จอดเรียงกัน 3 รุ่น S โทษครับ SP S แล้วก็รุ่น C คันนี้ ขอเริ่มจากรุ่น C ก่อน รุ่น C เนี่ย เมื่อกี้แผ่นกล้องไปเราจะเห็นก่อนเลยว่าความต่างอันดับแรกคือขนาดของตัวล้อแม็ก ล้อแม็กของเจ้ารุ่นนี้คันนี้นะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 สีจะออกสีรมดำนิดนึง จะแตกต่างจากรุ่น S แล้วก็รุ่น SP ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ ทั้ง 2 รุ่นจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 แต่ถ้าเป็นรุ่น C จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 ซึ่งจะต่างกันกับ 2 รุ่นนั้น 1 แล้วนะครับ ที่ต่างกันนะ ต่อมาเดี๋ยวเราเริ่มเดินวนรอบๆตัวดูรุ่น C ก่อน ใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์นะ ดูกันก่อน ด้านหน้า ด้านหน้ารุ่น C จะไม่มีอะไรที่เป็นหมายถึงว่าเซ็นเซอร์จะไม่มีกล้อง หน้าจะไม่มี เห็นไหมครับกล้องหน้าไม่มีเซ็นเซอร์หน้าไม่มี แต่ไฟหน้านะครับเขาจะให้มาเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วพร้อมระบบ ปรับองศาไฟหน้าตามการเลี้ยวของพวงมาลัยตัวนี้มีติดตั้งมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือรุ่น C เอาง่ายๆว่ามีทุกรุ่นที่เป็น line up ของตัว cx30 นะ เซ็นเซอร์หน้าไม่มี กล้องหน้าไม่มี นี่คือรุ่น C ต่อมานะครับ ความต่าง รุ่น C เนี่ยตัววัสดุตกแต่ง ชิ้นงานตรงนี้เห็นไหมครับชิ้นงานบริเวณเสาหน้า เสากลาง นะครับแล้วก็เสาหลัง ตัวนี้จะเป็นดำด้านเหมือนกันกับรุ่น S ครับรุ่น C กับรุ่น S วัสดุตกแต่งเสาจะเป็นสีดำด้านเหมือนกัน จะไม่เหมือน SP SP เขาจะเป็นสีดำเงาหรือ piano black ถัดมาด้านหลัง มองเผินๆเราอาจไม่รู้ นะครับรุ่น C เนี่ย เดี๋ยวนะรุ่น C การเปิดฝาท้ายเนี่ยเขาจะเปิดแบบ manual เห็นไหมครับ จะเปิด manual หรือเปิดมือปกติจะไม่ได้เปิดไฟฟ้าเหมือนรุ่น S กับรุ่น SP สองรุ่นนั้นเขาจะเปิดด้วยไฟฟ้าสัมผัสเดียว นี่สำหรับรุ่น C จะเป็นเปิดแบบ manual รุ่น C มีกล้องมองหลังนะครับ รุ่น C มีกล้องหลัง พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดมีมาให้จากโรงงานเลย นี่คือรุ่น C ล้อขอบ 16 ถ้าเห็นล้อขอบ 16 นี่แน่นอนครับเป็นรุ่น C แน่นอนแต่ถ้า 18 เนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึง เพราะว่ามันจะคล้ายๆกันระหว่าง S กับ SP 2 คันข้างหน้านะครับแต่เปิดด้านในดู Smart Keyless Entry มีให้เหมือนกัน ทุกรุ่น เปิดมาปุ๊บด้านใน วัสดุการตกแต่งโทนสีที่เลือกใช้จะเหมือนกัน ทุกรุ่น แต่จะมีความไม่เหมือนกับรุ่น SP อยู่ตรงบริเวณชิ้นงานตรงนี้ครับ แต่อันนี้นะผมรีวิวเป็นตัวรุ่น C ไปก่อนก็คือรุ่น C เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติกแต่ว่าตรงนี้เป็นหนังน้ำตาล เบาะเป็นหนังดำ คอนโซลหน้า คอนโซลด้านหน้า เป็นหนังดำผสมน้ำตาล เหมือนกันทุกรุ่น เข้ามานั่งด้านในขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง คันนี้เป็นรถใหม่ยังไม่ได้ PDI หรือตั้งค่านะครับ ค่าภาษาเขาจะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เห็นไหมฮะผมสตาร์ทเครื่องมาเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวมาดูด้านใน เริ่มต้นจากด้านใน ด้านใน พอเข้ามานั่งปุ๊บ แอร์เนี่ยเป็นดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาทุกรุ่น เรื่องแอร์หายห่วงครับ มีแอร์หลังเหมือนกันทุกรุ่น ทั้ง 3 รุ่นนะ ของ CX30 C S SP แอร์เป็นดิจิตอลแยกซ้ายขวา มีแอร์หลังให้เหมือนกันทั้ง 3 รุ่น แล้วก็ ชิ้นงานตรงนี้เป็น piano black เหมือนกันทั้ง 3 รุ่น ที่เขาติดสติกเกอร์กันรอยไว้เนี่ยครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรอยค่อนข้างง่ายมาก จึงติดสติกเกอร์กันรอยเวลาส่งมอบ ก็จะแกะออกหรือบางท่านไม่ต้องการแกะออกก็ได้ แต่สำหรับผมผมจะแกะออกแล้วผมจะติดฟิล์มกันรอย บริเวณชิ้นงาน piano black ให้ลูกค้าทุกคัน ย้ำว่าทุกคัน กระจกมองหลัง จะไม่ใช่แบบตัดแสงอัตโนมัติเหมือน SP นะ จะเป็นแบบธรรมดา แต่ว่าเขาจะออกแบบมาเพื่อให้ตัวเดือยหรือตัวปุ่มที่เอาไว้กดหลบแสงเนี่ยซ่อนเข้าไปด้านหลังทำให้ดูคล้ายๆกับเป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัติ หน้าจอ Active Driving Display หรือ Windshield Display มีให้เหมือนกันทุกรุ่น ตั้งแต่ C S SP มีให้เหมือนกันทุกรุ่น บริเวณ หน้าปัดเรือนไมล์ลักษณะจะเหมือนกัน แบบนี้นะครับ ทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นเลยย้ำว่าทุกรุ่นเลยนะฮะ พวงมาลัยลักษณะพวงมาลัย คือตัวลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีความต่างถ้าเป็น SP เนี่ยบริเวณชิ้นงานตรงนี้ครับ จะเป็นโครเมียม นะฮะกรอบสีเทาๆเงินๆตรงนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดและปุ่มกดก็จะเพิ่มขึ้นมาเนื่องด้วยว่าเขามีระบบ Adaptive Sense ซึ่งเป็นระบบล็อกความเร็วและล็อกพวงมาลัยตามรถคันหน้าแต่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมลงลึกอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ มีตามนี้ นะฮะลักษณะกันอันนี้คือวัสดุตกแต่งของรุ่น C ในเรื่องของตัวพวงมาลัย ภายใน รุ่น C เป็นเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Seat 2 ตำแหน่ง คือต้องบอกว่า CX30 เป็นเบาะไฟฟ้าทุกรุ่นครับ พร้อม Memory Seat 2 ตำแหน่งเหมือนกันทุกรุ่น รุ่น C รุ่น S รุ่น C คันนี้กับรุ่น S จะมีระบบ Blind Spot ข้างหรือ Advanced Blind Spot Monitoring ระบบเตือนรถจุดอับสายตาจากทางด้านข้าง เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ Rear Cross Traffic Alert ระบบเตือนรถจุดอับสายตาจากทางด้านหลัง S รุ่น C กับรุ่น S มีให้ เหมือนกันเป็นระบบพื้นฐานของตัว CX30 แต่ถ้าเป็น SP เขาจะอัพขึ้นไปอีกจะเพิ่มขึ้นไปอีกเดี๋ยวเรารีวิวไปถึง SP แล้วผมจะอธิบายตรงนั้นด้วยว่ามันเพิ่มจาก 2 รุ่นนี้ตรงไหนบ้าง มีระบบอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายไปเดี๋ยวจะงงกัน เราไปอยู่ที่รถแล้วเราอธิบายเลยดีกว่า อันนี้สำหรับรุ่น C ก่อนนะฮะ รุ่น C ไม่มีซันรูฟนะครับ แพลนไปจะไม่มีซันรูฟเห็นไหมรุ่น C รุ่น S จะไม่มีซันรูฟ แต่ที่เหลือก็จะเหมือนกันครับ ที่เหลือเหมือนกัน สำหรับตัว cx30 cx30 ทุกรุ่น Airbag มีให้ทั้งหมด 7 ลูกเหมือนกันทุกรุ่น ลำโพงชุดเครื่องเสียงนะ C กับ S ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับ C กับ S เนี่ย เขาจะมีลำโพง 8.8 ตำแหน่งจะไม่เหมือน SP เพราะ SP จะเป็นเครื่องเสียงของ Bose ตัวนั้นจะมี 12 ตำแหน่ง เห็นไหมอันนี้คือรุ่น C ค่าตัว 989,000 บาท น่าใช้ไหม เดี๋ยวลองดูรุ่น S กันต่อ ไปครับ มาครับ มาต่อกันที่รุ่น S เลยรุ่น S อย่างแรกเมื่อกี้ ก่อนจะเข้าไปในรถเราจะเห็นก่อนเลยนะว่า ล้อแม็กไม่เหมือนกับรุ่น C แล้วล้อแม็กเขาเป็นขนาดขอบ 18 แล้ว ซึ่งจะไปเหมือนกับตัว SP ซึ่งเป็นตัวท็อป นี่คือดูภายนอกก่อนนะความต่างจากรุ่น C คือล้อแม็ก นะครับขอบ 18 รุ่น S มีเซ็นเซอร์หน้ามา 4 จุดแล้ว เมื่อกี้รุ่น C มีแค่หลังกับกล้องหลัง แต่ S เพิ่มเซ็นเซอร์หน้ามาให้อีก 4 จุด เพิ่มขึ้นมานะจากรุ่น C เดินดูรอบๆเรื่องของไฟหน้าเหมือนกันครับระบบไฟหน้าทุกอย่างเหมือนกัน รุ่น S ก็ยังไม่มีซันรูฟ เห็นไหม เอาง่ายๆครับถ้าเป็นตัว cx30 เนี่ย SP เท่านั้นนะครับที่มีซันรูฟ CS ไม่มีซันรูฟวัสดุตกแต่งเสาหน้าเสากลางเสาหลังก็เป็นชิ้นงานดำด้านเหมือนกันกับรุ่น C ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น C อีกหนึ่งอย่างคือฝาท้ายไฟฟ้า เนี่ยครับผมกดละเห็นไหมเปิดแล้ว นี่ครับฝาท้ายไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียว ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น C นะ กดปิด นี่คือรุ่น S นะครับภายนอกที่เพิ่มมาจากรุ่น C เดี๋ยวไปดูภายในว่ามีอะไรเพิ่มไหม เปิดมาภายใน ยังเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไปว่าวัสดุตกแต่งโทนสีที่เลือกใช้ สำหรับการตกแต่งภายในของตัว cx30 จะเหมือนกันทุกรุ่น ดำตัดน้ำตาล เดี๋ยวเข้าไปนั่งก่อนนะ เบาะไฟฟ้าเหมือนกันพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง2ตำแหน่งเหมือนกันสตาร์ทเครื่องก่อนปึ้งโอเคสตาร์ทเสร็จ ทีนี้ <coughs> ที่เพิ่มขึ้นมา อันเดียวนะที่เพิ่มขึ้นมาก่อน ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือ paddle shift นะครับรุ่น C ไม่มีนะรุ่น S มีมาแล้วนะครับนี่ฮะเห็นไหม เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยบวกลบเกียร์ที่พวงมาลัย เปลี่ยนมาแล้วแล้วก็ detail เล็กๆก็คือเรื่องของการตกแต่ง ตรงนี้ เห็นไหมครับ เมื่อกี้รุ่น C จะเป็นออกสีเทาๆเงินๆแต่อันนี้จะเป็นโครเมียมแล้ว รวมถึงตรงนี้ด้วย เห็นไหมฮะบริเวณชิ้นงานตรงนี้ ที่เหลือหลักๆก็น่าจะเหมือนกันนะฮะแอร์เป็นดิจิตอลแยกซ้ายขวา เหมือนกัน หน้าจอแบบเดียวกัน กระจกมองหลังยังไม่ใช่แบบตัดแสงอัตโนมัติยังเป็นแบบกดปรับมือปกติก็อันนี้ก็เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันครับแพลนไปเหมือนกันเห็นไหม มีแอร์หลังเหมือนกัน ไม่มีสลูปเช่นกัน สำหรับรุ่น S นะครับ ราคาค่าตัวของรุ่น S นะครับ 1,099,000 บาทนี่คือค่าตัวของเขานะครับสำหรับรุ่น S อัพจากรุ่น C มารุ่น C 989,000 รุ่นนี้ 1,099,000 ที่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวมาดู SP กันว่า ท็อปสุด ในตัว CX30 มีอะไรเพิ่มจากทั้ง2รุ่นที่รีวิวมาบ้างเดี๋ยวไปดูกัน มาครับ ต่อกันที่รุ่น SP ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของตัว CX30 อ่ะด้านหน้าเลย ด้านหน้าเซ็นเซอร์4จุด เซ็นเซอร์4จุดนะทีนี้ถ้าเป็น SP เนี่ย เขาเพิ่มกล้องหน้ามาแล้ว จากทั้งรุ่น S และจากทั้งรุ่น C แล้วก็รุ่น S เซ็นเซอร์หน้า4จุดเนี่ยมาตั้งแต่รุ่น S แล้วแต่ถ้ารุ่น SP เนี่ยก็เพิ่มกล้องหน้า มาให้แล้วก็ตัวโลโก้จะไม่เหมือนกับทั้ง2รุ่นที่รีวิวไปเมื่อกี้ก็คือ โลโก้เขาจะเป็นแผ่นอะคริลิกใสเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะซ่อนกล้อง ใช้สำหรับระบบตรวจจับรถ คันหน้าล็อกความเร็วและล็อกพวงมาลัยตามรถคันหน้านะครับนี่คือ SP นะ ล้อแม็กขนาดเท่ากันครับขนาดเท่ารุ่น S คือขอบ18เหมือนกันแล้วก็นี่ความต่างเห็นแล้ว ตรงนี้ครับ ชิ้นงานวัสดุตกแต่งบริเวณชิ้นงานตรงเสาอะฮะเสากลางเสาหน้าหรือเสาหลังเนี่ย ตัวนี้จะเป็นดำเงาหรือ piano black แล้วเขาจึงติดสติกเกอร์ขาวกันรอยมาไว้ให้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปว่ามันเป็นรอยค่อนข้างง่าย นี่ก็คือความต่างสำหรับรุ่น SP นะ ดูให้เห็นนะติดสติกเกอร์เสาหน้าเสากลางเสาหลัง แล้วก็เพิ่มนี่มาด้วยครับ กล้อง มองข้าง ก็คือจะติดตั้งอยู่บริเวณหัวกระจกทั้งสองฝั่งก็ง่ายๆก็คือตัว SP เนี่ย มีกล้องรอบคัน มาให้แล้วพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันหน้า4หลัง4รวมเป็น8นะครับ เพิ่มมาให้ แล้วก็ อันนี้ SP มีซันรูฟมาให้แล้ว เห็นไหมฮะ ตัวท็อปมีซันรูฟง่ายๆครับ cx30 ตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่มีซันรูฟตัวอื่นไม่มีนะ ทั้งสองรุ่นไม่มี มีแต่ SP เท่านั้น ด้านหลังก็จะเหมือนกันกับรุ่น S เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกัน เปิดอย่างนี้สัมผัสเดียวเหมือนกัน นี่สำหรับ SP มีระบบกันหนีบนะครับ ลองดูเนี่ยผมเอามือดันเห็นไหม แล้วก็จะเด้งขึ้นไปหน่อยหนึ่งกดอีกทีก็จะเด้งคืนกลับไป แล้วก็กดอีกทีก็จะปิด แล้วก็สามารถตั้งระดับได้นะฮะ สามารถตั้งระดับความสูงของตัวฝาท้ายได้ บางคนสรีระไม่เท่ากัน สามารถตั้งเลือกตามระดับที่เราถนัดหรือที่เราใช้งานจริงได้ นี่คือรอบคันของรุ่น SP นะครับ จะสังเกตว่าคล้ายๆกับรุ่น S มาก คือถ้าไม่เห็นซันรูฟไม่เห็นตัวกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวโลโก้ที่เป็นแผ่นอะคริลิกใสเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเป็น SP เลย เราอาจจะคิดว่าเป็น S ก็ได้ เดี๋ยวพาไปชมข้างในครับ เข้ามานั่งด้านในเป็นที่เรียบร้อย สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย สังเกตว่า สตาร์ทเครื่องหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอ windshield เห็นไหมฮะ เหมือนกัน หน้าจอกลางเหมือนกัน แอร์เหมือนกัน ชิ้นส่วนงาน Piano Black บริเวณคอนโซลกลางเหมือนกัน แอร์หลังมีเหมือนกัน คือต้องอย่างที่บอกไปครับว่าการตกแต่งภายในของตัว CX30 เนี่ยเหมือนกันหมดทุกรุ่น Paddle Shift มีมาให้ตั้งแต่รุ่น S ขึ้นมาแล้ว แต่รุ่น C เขายังไม่มีนะ การตกแต่งพวงมาลัย จะคล้ายๆกันจะเหมือนกันกับรุ่น S มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอย่างที่บอกครับ พอมีระบบเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ปุ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย เพื่อควบคุมและสั่งการเจ้าระบบที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวรุ่น C และรุ่น S เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีระบบอะไรเพิ่มมาบ้าง ระบบที่มีมาก่อนนะครับ พื้นฐานก็คือจะเป็นระบบที่เห็นที่กระจกมองข้างไหมครับ ที่เป็นจุดสามเหลี่ยมเดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ดู เนี่ยครับ จุดสามเหลี่ยมตรงนี้ ก็คือใช้ในระบบ Blind Spot ข้าง Advanced Blind Spot นะครับก็คือระบบเตือนรถจุดอับสายตาจากทางด้านข้าง แล้วก็ใช้ในกรณีของระบบ Rear Cross Traffic Alert คือเตือนรถจุดอับสายตาจากทางด้านหลังด้วย คือใช้ตัวแจ้งเตือนสัญลักษณ์เดียวกัน แต่ลักษณะการแจ้งเตือนจะไม่เหมือนกัน คือถ้าเป็นตัว Blind Spot ข้างเมื่อเราขับรถไป มีรถ มาจากด้านข้างไม่ว่าซ้ายหรือขวาเขาจะขึ้นฝั่งที่มีรถมาทั้งตัวกระจก แล้วก็ทั้งตัวหน้าจอ windshield ด้วยเขาก็จะขึ้นโชว์ด้วย เป็นรัศมีโค้งๆว่ามีรถมาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือถ้ามาสองฝั่งเขาก็ขึ้นสองฝั่งเลย ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไปฝั่งที่มีรถมารถจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจะมีการเปลี่ยนเลน หรือกำลังจะ ไปหารถเลี้ยวไปทางที่มีรถมาเขาก็จะแจ้งเตือนเป็นเสียงด้วย นี่คือตัว Blind Spot ต่อมานะครับ ก็คือระบบที่เพิ่มขึ้นมาเลยเมื่อกี้ 2 ระบบไปแล้ว เพิ่มขึ้นมาคือถ้าเป็น 2 รุ่นเนี่ยเขาจะเป็น Cruise Control เริ่มที่ Cruise Control Cruise Control ตรงเนี้ย ปุ่มตรงเนี้ยครับคือ Cruise Control ทั้งหมด จะสังเกตว่าถ้าเป็นรุ่น S กับรุ่น SP เนี่ยเขาจะมีแค่นี้ นะครับรุ่น S กับรุ่น C โทษทีรุ่น S กับรุ่น C เขาจะมีแค่นี้ก็คือตรงนี้ไอ้สองตรงเนี้ยไม่มี ทีนี้พอเป็น SP ระบบนี้เพิ่มขึ้นมา เรียกว่าระบบ Mazda Radar Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วตามรถคันหน้า ฟังดีๆนะครับ ล็อกความเร็วตามรถคันหน้ากับล็อกความเร็วคงที่ไม่เหมือนกันนะ Cruise Control ปกติคือล็อกความเร็วคงที่เซตไว้100ก็อยู่แค่100ถ้าต้องการเบรกหรือต้องการชะลอก็แค่แตะเบรกเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mazda Radar Cruise Control หรือล็อกพวงมาลัยล็อกความเร็วตามรถคันหน้า ยกตัวอย่าง เราเซตไว้100ขับมาสักระยะคันหน้าอาจจะชะลอเหลือ 80 เราเองก็จะชะลอเหลือ 80 และสามารถกำหนดระยะห่างจากรถคันหน้าที่เราล็อกความเร็วไว้ด้วยได้ ว่าเราจะเอาความห่างกี่ช่องกี่ช่อง นี่คือระบบล็อกความเร็ว ตามรถคันหน้า เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างครับ ระบบ CTS CTS คืออะไร CTS คือระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้า เมื่อกี้ล็อกความเร็วใช่ไหม ล็อกความเร็วเสร็จ เมื่อล็อกความเร็วเสร็จปุ๊บ เราจะล็อกพวงมาลัยและควบคุมตามรถคันหน้าด้วย ก็คือคันหน้าไปก็ไปไม่ถึงแต่ไม่ถึงขนาดเลี้ยวตามกันเข้าไปในซอยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ เขาโยกซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวา โค้งซ้ายโค้งขวาก็ตามเข้าไปด้วย ต่อมาอีกระบบที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นระบบ SBS หรือระบบ City Brake Support เป็นระบบช่วยเบรกแล้วกัน พูดเป็นภาษาเข้าใจก็คือเป็นระบบช่วยเบรก ระบบช่วยเบรกเนี่ยเขาจะช่วยทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง ในกรณีที่เราขับมาด้วยความเร็วสูง ขับมาด้วยความเร็วสูง นะครับ เข้าใกล้ระยะที่รถ เห็นว่าไม่ปลอดภัยเขาจะชะลอความเร็วให้ด้วย หรือถ้าคันหน้าเบรกกระทันหันเขาก็จะเบรกให้ด้วย นะครับ ความเร็วที่ทำงานก็คือสูงสุดถึง 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อันนี้คือระบบช่วยเบรก ต่อมาก็คือจะเป็นระบบช่วยเบรกด้านหลังทำงานลักษณะคล้ายๆกันกับช่วยเบรกด้านหน้า เพียงแต่ว่าช่วยเบรกด้านหลังเนี่ยเขาจะคืออย่างที่บอกครับช่วยเบรกด้านหลังคือเบรกด้านหลัง เฉพาะเข้าตัว R หรือเกียร์ถอยหลังเท่านั้น แล้วก็ระบบ ไฟหน้าอัจฉริยะ Adaptive LED Headlamp ก็คือตัวไฟหน้าครับ ตัวระบบไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดจอไปให้ดูด้วยก็ได้ ภาษาอังกฤษนี่แหละ เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาก่อน เป็นภาษาไทยนะ อันนี้คือรีวิวแบบให้เห็นกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงระบบ จะได้เห็นกันด้วย ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อน โอเค ระบบ Adaptive LED Headlamp หรือระบบไฟหน้าอัจฉริยะ เรามาดูกันว่าคันนี้ตั้งค่าหรือยัง จริงๆ คันนี้จะเป็นรถขึ้นไปโชว์นะครับบนโชว์รูม เดี๋ยวนะ อ๋อน่าจะตั้งค่าแล้วครับ โอเค ตั้งค่าเรียบร้อย เรามาดูกันว่าระบบนี้คือระบบ Adaptive LED Headlamp คือลักษณะที่สมมุติว่าเราขับรถไปใช่ไหมครับ เปิดไฟสูง คือระบบนี้จะทำงานคือต้องขับต่างจังหวัด เราต้องเปิด ระบบจะทำงานที่ไฟสูง พอไฟสูงปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับ เมื่อมีคนรถคันหน้าหรือรถวิ่งสวนเนี่ย เขาจะ drop ไฟดวงนั้นที่ไปเข้าตาหรือทำให้รถที่วิ่งสวน หรือคนที่ยืนรอถนนข้ามถนน เข้าตาเขาเกิดอันตรายแสบตาส่องตาเขาจะ drop ดวงนั้นให้ด้วย นี่คือ คุณลักษณะของตัว Adaptive LED Headlamp และการทำงานของเขา แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของระบบ Lane Keep Assist ระบบ เตือนวิ่งคร่อมเลน เตือนวิ่งคร่อมเลนทำยังไง การทำงานทำยังไง เดี๋ยวก็ดูก่อนนะครับ เนี่ย ตัวครับเป็น Lane Departure Warning System คือระบบ เตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนกรณีที่เราสมมติเราขับรถไปใช่ไหมครับ ขับรถไป มีการเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ รถจะแจ้งเตือน เมื่อแจ้งเตือนแล้ว ถ้าคุณยังไม่ฟัง หมายถึงว่าคุณยังไม่หันพวงมาลัยกลับมาในลักษณะที่ ตรงกลางเลนเหมือนเดิม ระบบ Lane Keep Assist จะเข้ามาช่วยประคองพวงมาลัยให้กลับมาอยู่ตรงกลางเลนเหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมกับระบบ DAA Driving Attention Alert นะฮะ ก็คือจะเป็นระบบเตือนเมื่อยล้าเมื่อขับขี่ทางไกล เราขับรถต่อเนื่องเกิน 2 ชั่วโมง เกิน 2 ชั่วโมงนะ รถจะเรียนรู้ว่ามีการขับต่อเนื่องเกิน 2 ชั่วโมง เขาจะเตือนเป็นรูปถ้วยกาแฟ คือจริงๆ รถทำงานได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยเตือนให้เราพักเบรกเข้าปั๊มล้างหน้าล้างตาเฉยๆนะ อันนี้คือพูดไปแล้วก็แพลนกล้องไปนะครับ จะไม่ได้หมุนกล้องหาตัวเองนะอ่ะเดี๋ยวหมุนซะหน่อยเดี๋ยวลูกค้าหรือเพื่อนๆจะไม่เห็นว่าผมเป็นหน้าตาเป็นยังไง โอเค นี่นะครับก็คือ ระบบที่เพิ่มขึ้นมานะครับของตัว cx30 SP ที่เพิ่มจากรุ่น C แล้วก็รุ่น S ในราคา 1,199,000 เพื่อนๆท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมกับการเป็นเจ้าของคุ้มไหมกับระบบที่เพิ่มขึ้นมา คุ้มไหมกับออปชันที่เพิ่มขึ้นมาให้กับราคาที่เพิ่มขึ้นมาด้วย cx30 มี 3 รุ่นครับ 989 1099 1199 เลือกให้ถูกใจเลือกรถที่ใช่เลือกรถที่ชอบ นะฮะ สำหรับวันนี้การรีวิวคลิปนี้รีวิว cx30 ทั้ง 3 รุ่นความต่างเป็นยังไงวันนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงลงลึกนิดนึงใช้เวลานิดนึงขอบคุณมากที่รับชมตลอดคลิปหวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ของผมด้วยนะอย่าลืมอันนี้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็ สนใจ Mazda นะฮะโทรหาผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้วยแล้วก็สนใจ Mazda ถ้ายังไม่อยากโทรอยากดูรูปประกอบอยากดูรีวิวประกอบหรือวิดีโอคลิปอื่นๆไลน์หาผม รับเทิร์นรถเก่าทั่วราชอาณาจักร สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ